ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกสุดมัน One Fight Night สิบเก้า โดยคู่ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือคู่เอกอย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้พบกับฟิลิเป้โลโบ ดีกรีความเดือดเริ่มตั้งแต่ยกแรกเมื่อทั้งคู่สาดอาวุธใส่กันไม่ยั้งจนกระทั่งฟิลิเป้ได้โอกาสฉายหมัดชุดใหญ่จนส่งแฮกเกอร์ตี้ลงไปนับแบบช็อกคนดูทั้งสนาม ยกที่สองราชันเมืองผู้ดีเดินบู๊สุดกำลังก่อนยิงฮุกซ้ายส่งฟิลิเป้เรียกนับคืนได้ ยกที่สามความเดือดพุ่งถึงขีดสุดทั้งคู่เปิดหน้าแลกกันแบบทีต่อทีกระทั่งช่วงกลางยกแฮกเกอร์ตี้ได้โอกาสบวกหมัดขวาเต็มแรงส่งฟิลิเป้หงายลงไปกองผู้ชี้ขาดบนเวทีมองเห็นอาการไม่น่าไหวตัดสินใจยุติการแข่งขัน